คนที่ปีเตอร์เดนแมนเอาชนะไม่ได้ KRYSTOF เห็นคอมเมนต์เยอะที่หลายคนบอกว่าปีเตอร์เดนแมนนั้นมักจะสู้แต่กับคนที่ตัวเล็กกว่า พอไปรื้อคลิปวิดีโอปรากฏว่าเขาก็สู้กับคนที่ตัวเท่าๆกันก็เยอะนะครับ นี่เป็นอีกคนหนึ่งที่ประมือกับปีเตอร์เดนแมนจนยกสุดท้ายและกรรมการต้องตัดสิน ลองดูว่าเวลาที่อยู่บนเวทีนั้นเจอไซส์พอกันจะสู้กันออกมาเป็นยังไง ถีบ แตะแล้วก็ตามด้วยหมัดปีเตอร์ก็หวดไป ปีเตอร์หมัดขวาถอยมา KRYSTOF ใช้กำลังเข้าปะทะโอ้ยถีบสกัด KRYSTOF จะอืมโดนหมัดหน้าเนี่ยครับ พยายามดึงนะครับเวลาที่ KRYSTOF โอ้โหสวนครับ KRYSTOF สวย ปีเตอร์จับไปเตะไป เตะไป เตะไป โอ้หมัด แขนยาวพอกันครับเพราะ KRYSTOF ก็สูงใหญ่ หวดกันโอ้โหมีกลับด้วย นี่พยายามจะกวาดครับไม่ได้ KRYSTOF โดนหมัดยับ เตะ หมัดแล้วตามด้วยเตะนะครับของ KRYSTOF ปีเตอร์หวดเอ้าโดนเตะล่างสวนล้มเลย ปีเตอร์ โดนกระตุกโอ้โห หมัดมาอีกโอ้ยมี ทั้งกังหันทั้งโอ้หลากหลายเหมือนกันนะ ปีเตอร์ก็ หมัดยับไปเข้าด้วย แล้วเอ้าโดนอีกแล้วเสียหลักโอ้ย แม่ และผู้ชนะ ไม่มีครับเสมอกัน ถ้าให้ถอดแบบวิธีการต่อสู้ของปีเตอร์นั้นจะเห็นจุดเด่นก็คือหมัดยับหมัดหน้าแล้วก็หมัดหลังที่ค่อนข้างหนัก คู่ต่อสู้ใช้วิธีการเตะเข้าสู้แล้วก็เข้าประชิดแล้วก็ใช้เหลี่ยมมวย ซึ่งก็เป็นการแก้ทางที่ดีพอสมควรเลยและผลก็ออกมาเสมอกันและนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็มและนคร street fight หนึ่ง นาทีสไตล์มวยไทยปะทะกับสไตล์ boxing มันก็จะออกมาแบบนี้ ต้นน้ำนวมน้ำเงินครับอีกฝ่ายคือจอมยุทธ เข้าแล้วหนักๆแบบนี้ก็คือนักมวยไทยที่ต่อยมาเป็นร้อยนั่นเอง เข้าหนักๆแบบนี้ครับยับยับสกัดเอาไว้แล้วถอย บล็อกโอ้โหโดนครับโดนฮุก ต้นน้ำ ออกมาก่อนแล้วก็ยับคืนครับอุ้ย double ยับไปสองที cross สวย จอมยุทธเข้า นี่พยายามจะใส่ลูกหนักๆตามที่ถนัดครับโอ้โห แล้วอืมโดนฮุกลำตัว และสวนสองสามหมัด ปังเล่นหนักๆอืมโอ้โห
หมดเวลา